เป็นวันที่สองต้องเดอนมิณมาเลยมีนาใช่ไหมเดินมีนาแต่นคนที่เป็นวันที่หนึ่งแล้วการสอนเป็นวันที่สองมาเที่ยวนี้ก็ขอพูดเรื่องง่ายๆเพื่อเปการวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆการปฏิบัติแบบง่ายก็ถือตัวอย่างบุคคลที่ทํามาแล้วอย่างเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงพุทธานุสติ ถ้าเราไม่สามารถจะเข้าถึงไตรสนาคมได้ครบอเ่ามีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงเคารพพระธรรมจริงเคารพพระอริยสงฆ์จริงแต่สินห้าไม่ครบอย่างนี้ถือว่ายังไม่ถึยยังเขารับเคารพไตรสนาคมยังไม่จริงจังยังไม่ครบถ้วนแต่ก็มีความจําเป็นบางคนบางอาชีพ บางอาชีพจะต้องฆ่าสัตว์ต่ชีวิตอย่างทำไรทำส่วนเป็นต้น <c oughs> ต้องใช้ยาฉีดฆ่ามแมลงอันนี้ก็เป็นโทษปานาธิบาตเะ่นั้นในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่ยอมรมรรกอันดับแรกจิตจับพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปก่อนคนนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน การนึกถึงพระพุทธเจ้าธมรมดาญาติโยมบริษัทปฏิบัติเพื่อความมั่นคงของจิตที่จิตเป็นสมาธิก็ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธแต่ว่าอย่าภาวนาเฉยๆนะจิตใจยอมรับนักือด้วยความเคารพด้วยหัดฝึกอารมณ์ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกในึกว่าธโธวาระหนึ่งจะมากหรือน้อยก็าตามเอาใั่จิเป็นสุข พอจิตเริ่มฟุ้งส่านเราก็เลิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มีความสําคัญก็คือเวลาก่อนหลับตอนนี้อย่าลืมมันจะเหนื่อยแสนเหนื่อยมาจากไหนก็ตามก่อนหลับเราจะลืมไม่ได้เมื่อที่สะถึงหมอนใจก็จับสีลมใ,ใจเขาออกเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธน้ยใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้ไม่ต้องไม่จําเป็นต้องใช้เวลานานถ้าเราดึกว่าพุทธหายใจเข้าโทหายใจออกหลับเลยก็ยังดีใหญ่คือทําไม่ถึงหลับถ้าว่าทําไม่ถึงหลับก็หมายความว่าถ้าจิตสงบยังไม่ถึงฌานสมาบัติจิตจะไม่ยอมหลับถ้าจิตสงบถึงฌานสมาบัติจิตจิตจะหลับทันทีขณาะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงท่านถือว่าทรงฌานนั่นอยู่แต่เวลาที่หลับ ตอนนี้เมื่อตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกไปไหนถ้ายังไม่สะบูตรจะะระปัะสาวะยังไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งก็ได้ไม่จําเป็นจิกจะเคลื่อนนอนแบบนั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนวโธถ,ถ้าทําอย่างนี้เป็นปกติจนกระทัง่งเกิดอาการชินต่อไปวันไหนไม่ได้ทําวันนั้นมีความงทานจําเป็นต้องทํา อย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานในพุทธานุสิกรรมฐานเวลาจะตายบาปต่างๆจะไม่สามารถจะเข้ามาครอบคุมจิตได้จะมีแต่บุญอย่างเดียวเข้ามาอยู่กับจิตนอาบุญเข้ามาอยู่กับจิตบาปก็เข้าไม่ได้ทุนต่างๆที่เราทําอาจจะยังไม่ปรากฏภาพแต่ภาพที่ปรากฏจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าเราจะเห็นพระพุทธเจ้าก่อนตาย ถ้าเราเห็นพระเจ้าก่อนตายถ้าจิตทรงตัวอย่างนั้นตามบาลีจะบอกว่าไม่ได้เกิดบนสวรรค์เป็นพรหมถ้าถึงเวลาจิตลำคาญไม่ทําไม่ได้เนี่ยจะต้องทําเล็กมากก็ได้น้อยก็ได้ต้องทําหน่อยอย่างนี้้าบอกจิตทรงฌานตายเป็นพรหมที่ถ้าบังเอิญขนาดที่เราภาวนาพระพุทธโท้าเวลาดันจิตก็พร้อมใจกันเวลาอื่นก็ตาม จิตมันคิดอยู่ว่ากเกิดเ,เป็นมนุษย์เต็มไปได้วยความทุกข์เกิดเ,เป็นเทวดาเป็นพรหมกม็มีความสุขชักวคราวเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเป็นทุกข์ใหม่เราเป็นปการเราต้องการนิพพานถ้าจิตมีความต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ขณะที่จิตใกล้จะตายเวลานั้นทุกขเวทนาจะดับ ทุกเวทนาต่างๆที่ครอบคุมเราอยู่ที่ป่วยมากๆมันจะมันจะหมดไปจิตใจจะมีความชุ่มชื่นเฉพาะรูปพระพุทธเจ้าที่เราเห็นถ้าเวลานั้นที่จิตอยาิน,นิพพานเราก็ต้องการนิพพานถ้าเวลานั้นอารมณ์ต้องการนิพพานเป็อย่างเดียวถ้าตัดดับจิตเวลานั้นเราก็ไปนิพพานเพื่อคงความว่าการปฏิบัติเอาแบบง่าย,ายๆดีกว่านะเวลานี้ฉันก็แก่มากแล้ว อายุก็น้อยลงไปแล้วปัจจัยายก็เหลือไม่มากการจะแนะนํากันก็ขอแนะนําเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดตัวอย่างที่เราจะเพิ่งเห็นง่ายๆอย่างถ้ามาจะกุณฑลีเทพบทถ้าม่จะกุณฑรีเทพบรปเป็นมิจฉาทิฐิคือว่าเป็นพรามไม่ไหวพระพุทธเจ้าไม่ใส่บาตรไม่เคยฟังเทศถ้าเวลาใกล้จะตายจริงๆ ใ,ใจของท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าขอขาไม่ช่วยหายโครคภัยไข้เจ็บในลานก็ตายเวลานั้นถ้าเกิดเป็นสวรรค์ชั้น,นดาวถึงเทวโลกต่อมาในฐานะที่เป็นเทวดาได้ฟังนางฟ้าได้ฟังพระเจ้าเทศ่กันเดียวก็เป็นพระโสดาบันไม่แค่เขานึกไปเดียวเดียวสําหรับเรานึกเป็นเดือนเป็นปีอันนี้สงย่อมดีกว่านั้นอย่างคนที่ทําบา ก็ดูตัวอย่างท่านนึกไม่ออกแล้วเพื่อสุปฏิติตาเทพบุตบุคนนี้เลวที่สุดในเรื่องการทำบาปขึ้นชื่อว่าบาปทุกอย่างที่เว้นไม่เคยมีแม้แต่การทำบุญสนทานก็ไม่ทำคนอื่นเขาทำบุญก็มีกทำการขัดขวางเขาทำบุญเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็นไยินแล้วแกล้งทำไปไม่ยินแกล้งส่งเสียงตบทำ เป็นนั้นว่าสินห้าขายครบก็หมดสิบขายครบธรรมะที่เป็นโทษขายครบทวนไม่มีอะไรเหลือแล่วเวลาก่อนจะตายจริงๆมองเห็นพัญญาและจิดาสะท้าถ้าถ้า,า,าจะหญิงชายก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเขามีความห่วงใยในเราแต่ไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาภาระไปได้เรานึก เห็นมีองค์เดียวคือพระพระสมณะโคดมเพิ่งจะรู้สึกตัวมาตายรู้จักมาหลายสิบปไีไม่เคยไม่ได้ยกมือไหวก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยหายจากโกครคไข้เไทฟิวโรคมันก็ไม่หายตายเวลานั้นก็ไปเกิดบนสวราารค์ชั้นเดถึวกันระโลกเป็นเทวดามีม,มีมัมนทองคำไปที่อยู่มีนางฟ้านหนึ่งพันเป็นบริวาร แต่ก็เป็นเทวดาที่เต็มด้วยความประมาทต่อมาสายอากาศจาดีที่พระบุตรแนะนำแล้อ,อีกเจ็ดวันท่านจะตายแล้วถ้าตายแล้วจะไปไหนึกเอาเองในฐานะที่มีรมเป็นทิพย์ก็ตรวจดูว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดาจะไปไหนก็ทราบว่าสายบาปเก่าๆที่ทำไว้ทั้งหมด มันเป็นบาปทุกขั้นทุกตอนเต็มขั้นหนักมากต้องไปเกิดในเวจีมหานรกเพื่อผ่านนรกบริวารอยู่สี่ขุมเพื่อยมาถึงนรกขุมที่หนึ่งโยมารกวินนรกสิบขุมตกหมดมาเป็นเปรตห้าร้อยชาติขโทษมาเป็นเปรตไปสุรนกายไปสัตว์ฉันเป็นสัตว์ฉันห้าร้อยชาติเป็นแร้งห้าร้อยชาติเป็นกาห้าร้อยชาติ เป็นคนหูดอกห้าร้อยชาติเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติเป็นคนบ้าห้าร้อยชาติเป็นคนโง่ห้าร้อยชาติยิ่งยังมาเป็นคนปกติเมื่อทราบในความเมตถก็ตกใจขอให้อาการจารีที่ช่วยถ้าอาการจารีก็พาไปหาพระอินทร์พระอินทร์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้มีพระเจ้าเดียวที่ช่วยได้ก็พาไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงทราบจึงเว้นจากการเทศอภิธรรม เสียใอุนหิอิวิชยสูตรพอจบเธอก็เป็นพระโสดาบันก็แปลว่าบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษได้พระโสดาบันนีต้งนรกไม่ได้ถ้าโดนรกไฟดับเวลานี้ก็ยังเป็นเทวาดาพระโสดาบันอยู่ฉันดาวดึงก็เป็นว่ามีทางทาง,ทางเดคือเดินทางเข้าใกล้เข้าหา,านิพันธ์ ฉะนั้นญาติโยมบริษัทบางท่านที่ไม่สามารถจะรักษาสิ้นห้าได้ครบถ้วนก็กจับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งพุทธ,ธานุสติกมรมฐานอยาทิ้งพระพุทธเจ้าแล้วประการที่สองทุกท่านถวายสังฆทาน <c oughs> สังฆทาน,นี้มีสมมากกว่าถวายทานพระรหันถวายทานพระราหาราันร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานพระปเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานพระพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายสังฆทานหนึ่งครั้งให้ทุกท่านจับอารมณ์พระสังฆทานเข้าไว้ว่าภาพสังฆทานที่เราเคยทํามีภาพแบบไหนมีอะไรบ้างก็าเราเคยถวายสังฆทานแล้วในชีวิตนี้จับอารมณ์ให้ทรงตัว ในการจับอรารณมณ์สังฆทานเมโสมากก็ถวายทานพระอรหันต์ทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าพระท่านติดสะท่านติดสะใช่ก่อนท่านเป็นคนฆ่านกสำหรับขายนกบางตัวบางส่วนที่เหลือจะวันพรุ่งนี้ถ้าจะย่างไว้ก็ราคาถูกถ้าจะปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะบินหนีหักขาเสบ้างหักปีกเสบ้าง ทำอย่างนี้เป็นประจำวันไม่เคยทำบุญแล้ววันหนึ่งบังเอิญมีพระอารหันต์ท่านไปบิณฑบ,บาตแกก็ไปรู้ว่าพระอรหันต์พระอรหันต์ก็ไม่ประก,กาศตัวท่านไปบิณฑบ,บาตท,ที่นั่นท่านติดสะก็มีความรู้สึกว่าเราทําแต่บาปมาทุกวันบุญไม่เคยทําวันนี้พระมาโปรดถึงบ้านเราใส่บาตรเถอะ ก็เรียกพญามาให้นำนกที่ยังเป็นเป็นนกสดๆมาฆ่าแล้วก็แกงแกงอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ใส่บาตรพระอรหันต์ไปในชีวิตของท่านได้ทำบุญครั้งเดียวในชีวิตแต่ว่าเป็นการทำบุญกับพระอรหันต์แม่นสงมากแต่ก็ยังน้อยกว่าสังฆทานมากก็เกิดมาชาติหลัง ให้มาพราะพระพุทธเจ้าก็ขอบวชเมื่อบวชแล้วไอ้กรรมเก่ามันก็มาสนองอันดับแรกก็เกิดตุ่มเล็กๆตามตัวทั่วตัวต้นหัวเท้าไม่ไม่ช้าไม่นานตุ่มมันก็ใหญ่ขึ้นเปงนดเท่าผลส้มพอตุ่มแตกก็เป็นนํำเหลืองลุกไปไหนไม่ไหวถ้าที่ปฏิบัติอยู่ก็ทิ้งแล้วเบื่อทำมาส่อมซ่ไม่ได้ก็มาตอนเช้าตอนกลางคืนหัวค่ำ สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัวบริสัยของสัตว์ก็เพราะว่าวันพวกนี้ติดสะจะตายแล้วการตายเขาติดษะต้องตายเพาะอัน,นิพพานไม่ใช่ตายเฉยๆเพราะ,ระบ,บรรดาบารมีเก่ามีที่เคยถวายททานกับพระรหันครั้งเดียวในชีวิตฉะนั้นตอนเช้าวพระเจ้ามาชั้นเสร็จก็ออกจากวิหาร ทำทีม่ว่าเดินไปเยี่ยมพระเดินเลี้ยวทาน้นบางเลี้ยวทางนี้บ้างแวะถน้นบ้างแวะทางนี้บ้างแต่ในที่สุดก็ตรงไปห้องของประิสระเมื่อพระถึงห้องประิสัะเห็นน้ำเหลืองกลางกลางผ้าน้ำเหลืองมันไหลมาติดผ้าจนแห้งตัวก็เต็มไปด้วยน้ำเหลืองพระเจ้าก็ทรงเปลี่ยนผ้าพฏติสระออกตั้งใจจะต้มแต่น้ำร้อนพอดีพระมาช่วย พระเจ้าจงกระรงละผ้าผ้าชุบน้ําอุ่นๆไปเช็ดตัวพระติสระหายจากกังจากน้ําเหลืองนั้นเมื่อร่างกายหายจากกังจากน้ําเหลืองแล้วก็ปรายพระติสระก็มีความสุขขึ้นมาถ้ามีปีติที่อาศัยพระเจ้าช่วยพระเจ้ากระสง,งตัสพระติสระอาจิรังวัตยังกกยโย ร่างกายของเธอนี้ในไม่ช้าวิญญาณก็จะไปปราดแล้วไมายความจะหมดวิญญาณแล้วไม่ช้าก็จะตายเมื่อร่างเมื่อจิตใจตายไปแล้วออกไปแล้วร่างกายก็ต้องถอดทิ้งเหมือนถอดไม้เท้ไรประโยชน์ท่านเทศเพียงแค่นี้นะก็รร่างกายนี้ในไม่ช้าก็จะมีวิญญาณไปปราดแล้วหมายความไม่มีวิญญาณอยู่เมื่อร่างกายไม่มีวิญญาณก็เป็นของที่ต้องเขาท่องถอดทิ้งไม่มีใครต้องการ เหมือนก็ทอดไม้ที่ได้ประโยชน์ถ้าติดสัิสะฟังเพียงเท่านี้ได้ระหั่นพร้อมไปสมิธายานและเวลานั้นก็นิพานทันทีต่อมาพระถามพระเจ้าว่าพระติสสะไปไหนพระเจ้าบอกไปนิพานท่านถามว่าพระถามว่าพระติสสะไปนิพานพระื่อะไรท่านบอกเมื่อฟังเทศจบนี่ก็เป็นอว่าการถวายทานนั่นถวายทานกับพระอรหัต์มีบุญน้อยกว่าสงฆ์ฐานมาก ถ้าสอนีุ้สอถวายทานพระอรหันต์พระอรหันต์มาจากไหนมาจากพระพุทธเจ้าล้วฟังคําสอนพระเจ้าเราปฏิบัติตามฉะนั้นการสังสงฆ์พระอรหันต์ยังชื่อว่าเป็นการสงงพระทั้งครอบใจศาสนาคมทั้งพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรมทั้งประสงค์เพราะหนึ่งพระอรหันต์มาจากพระพุทธเจ้าถ้าไม่มไม่มีพระเจ้าก็บวชไม่ได้การที่สองพระอรหันต้องทรงธรรมถ้าไม่ทรงธรรมก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ การที่สามตัวท่านเองเป็นประสงค์เป็นการถวายสังฆทานกละถวายทานพระอรหันต์ก็ถือว่าถวายทานทั้งสามอย่างทระพพทะเจ้าด้วยพระธรรม้วยพระสงฆ์้วยถ้มันได้ญาติโยมพุทธบริทถ้าจับพุทโธก็จงอย่าลืมจัดทานบาร,รมีที่านให้คือสังฆทานจุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พาท่านไปน,นิพพานได้โดยง่ายเหมือนกันถ้าจงอย่าลืมคิดตามความเป็นจริงตามอริยสัจ ว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข่ไม่สมบายเป็นทุกข์ความทัดท่าเจ้ของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ถ้าเราจะเกิดอย่างนี้อีกกีชาติจะมีทุกข์อย่างนี้ถ้าเลยหนจะกลับไปหาสินก็จะหวนไปทําไมจะถือว่าเรามีสินไม่ครบถ้วนเราไม่สามารถจะปฏิพานได้ถ้าเราดูตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วเขาก็มีสินไม่ครบถ้วน ถ้าเขาจับแน่นจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติอย่างท่านติดสัจับแน่นในสังขารนุสติแล้วต้องสังฆทานแล้วทา,านด้วยให้จับเกาะให้แน่นจริงๆเมื่อเวลาก็อย่าตายจิตอย่าลืมนิพพานต้องนึกไว้ทุกวันนิพพานนึกให้เป็น,นไอจะเป็นอารมณ์ไปชินกันชินตัวนึกว่าถ้าตายจากโรคนี่อะไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น ให้จิตมันเป็นฌานที่เรียกว่าอุปสมานุติกรรมฐานอย่างนี้ทุกคนจะไม่พลาดในผ่านเท่าไหรเกาะติดน่บันดาท่านพธบริษัตบางท่านเกาะติดนิดเดียวแต่พวกเราเกาะติดนานอย่างพระยศเมื่อตอนนี้เรามาคุยกันทั้งเรื่องพระเจ้าวัดใหม่ๆพระยศนั้นฟังเทศจะพระเจ้าเป็นแค่นิดเดียวก็ได้บรรลุปโสดาบัน พอตอนเชา้าตรู่พ่อไปตามไปถามหาพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าจะต้องการพรลูกผู้อะไรฟังเทศดีกว่าพระพุทธเ,ทเจ้าก็เทศกันเดียวกันพ่อเป็นมัสโดาบันพยศตราชานทั้งนี้ก็อาศัยบญเก่าของพยศที่มีสภาพจิตเกาะติดเพียงแค่ชั่วครู่ไม่นานมาพวกเรา ว่าในชาตก่อนพระยศกับพวกห้าสิบห้าคนเป็นสัปรเร่อสาธารณะนี่นหมายความว่าศพที่ศพผู้ใดเขามีความยากจนเข็นใจไม่มีเงินจ้างสัปรเร่อคณะนี้ก็จัดการเผาให้เสร็จจัดการให้เรียบร้อยต่อมาวันหนึ่งกำลังกินข้าวเย็นอยู่ก็มีคนมาบอกว่ามีภาพของสตรีกำลัง ท้องแก่ตั้งขาต,ตั้งตั้งขันด้วยขึ้นอืดลอยมาติดายฝั่งคณะสัปเหร่ชุดนี้ก็ไปจัดการเผาศพเอาขึ้นเชิงตะกอนเอาฟืนไฟใส่ก็ทำมาทำมาเกิดทุกวันเพทราบว่าศพอย่างนี้ฟืนขนาดไหนไมันจะไหม้หมดก็ฟืนฟืนใส่เสร็จใส่ไฟใส่กลับมาบ้านต่อมามีคนก็เดินผ่านผ่านทางมา เขาเห็นว่าไฟดับแล้วแต่ศพไม่ไหม้ทั้งนี้เพราะว่าคนตายลอยน้ํามาตัวอิ่มไปด้วยน้ํา <c oughs> ไม่เหมือนคนตายธรรมดามันก็ไม่ไหม้น้ํามันมากก็อบอกสบเรศานะท่านประโยช์ก,ก็ไปไปถึงก็มปทราบมีความเข้าใจว่าพราะอาศัยมีร่างกายมีน้ํามากไฟจึงไหม้ไม่หมดจึงเชี่ยมไม่แหลมเข้าแล้วก็แทงตามตัวให้น้ำไหลจากร่างกาย ห้หน้ำที่มันไหลออกมามันไม่ไหลแต่น้ามันเรือดเลือดต่างเหลืองไหลามาด้วยท่านพิจารณาเห็น,หน,นว่าร่างกายของคนสกปรกขนาดนี้เรยอก็เกิดความเบื่อหน่ายร่างกายของคนแล้วก็จัดการเผาศพแล้วไปเบอบอกเพื่อนอีกห้าสิบห้าคนให้มาดูเหมือนกันต่างคนต่างก็สรด,ดจิตคิดว่าร่างกายของคนจะเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามมีสภาพสกปรกยอย่างนี้เหมือนกันทุกคนก็เกิดนพิพพทาย,ายนความเบื่อหน่ายในร่างกาย แต่เบื่อไม่นานนะเบื่อไม่ครบวัดก็เลิกเบื่อไม่ว่าไม่อารมณ์จะติดแค่นิดเดียวเป็นแค่นี้ชั้นหลังมาไม่แม่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัดขึ้นพระยอะก็มาเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐีในวันที่บาามีเก่าที่จะเข้ามาถึงวันนั้นตื่นมาตอนดึกเห็นคนในบ้านเป็นศพไปหมด ตั้งเกตียคนทุกคนในบ้านบ้านคนๆใช้นว่าสุรีงดงามเราะนั้นเห็นสพเป็นหมดพระบุญเก่าเข้ามาถึงก็ออกจากบ้านเป็่นวาจาว่าที่นี่วนวายหนอที่นี่ขาข้างหนอพอดีเวลานั้นเป็นเวลาใกล้เช้าตรู่พระเจ้าทรงจงกรมดักอยู่พระเจ้าทรงทราบเมื่อเข้าไปใกล้ทางบอกว่ายศที่นี่ไม่วนวายที่นี่ไม่ข่ยข้องเธอจะมาที่นี่เราจะเทศให้ฟัง แตาเข้าไปถอดหมวกถอดรองเท้าวพระเจ้าบทเทศเทศเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสวรรค์เป็นต้นในอันดิสวงการบวชถ้าพทดของกาม <c oughs> ถ้าฟังเทศจบท่านเราเป็นพระโสดาบันเห็นไหมเขาติดในเดียวแต่พวกเราที่ติดเป็นปีเป็นเดือนฉะนั้นการหวังนิพพานจไมไนขอได้ง่ายราบรรดาท่านพทธบริษทัทั้งหลายเวลาย,ยังไม่หมดนะตอนนี้ไปก็ขอพูดอีกนิดหนึ่งวันนี้พอไม่แรง กินข้าวได้หน่อยหนึ่งพอมีแรงคนที่มีความประมาทในชีวิตอย่างท่านอ,อาใครวะพุเตอร์ชายชีวกกมรารพัฒนจะนึกเชื่อไม่ออกและเชื่อท่านอาชีวะกมรารพัฒน์นี่จริงๆท่านเป็นคนที่มีความประมาทสังเทศจะเพื่อจ้าจบเดียวไปพระโสมดาบันถ้าต่อมาความประมาทก็เกิดขึ้น ท่านเป็นหมอที่เก่งที่สุดแต่ท่านก็ลืมความเป็นจริงท่านคิดว่าท่านจะตายก่อนพระพุทธเจ้าต่อมาเมื่อพระเจ้านิพพานไปก่อนก็เสียใจมากคิดว่าเราเป็นคนรำมารมีความทรงตัวแค่ปโสดาบันเราคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจ้าอาศัยพระเจ้าไปที่เพื่อเพื่อไปนิพพานท่านี้พระเจ้านิพพานไปก่อนเราก็เป็นคนไม่มีอะไรแล้ว คิดตัดสินใจว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรแล้วร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทรัพย์สมบัติไม่มีความหมายหุ่นพัญญาไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายแล้วไม่ต้องการมาอีกเมื่อเผาพระเจ้าเสร็จก็ไม่เข้าบ้านเข้าป่าก็อยู่ในถ้ำนี่ไปอยู่ในถ้าที่ไม่ลึกนักก็มีคนตามไปขอยาแท่งลำคาเนี่ยเข้าถ้าลึกมากกว่่าลึก ถ้าเต็มที่หมายความคนไปไม่ถึงตั้งใจนอนตรงนี้คิดว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรร่างกายไม่มีความหมายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็ช่างมันในเมื่อพระเจ้านิพพานแล้วเราก็ไม่ครอยู่ถ้าอารมณ์อย่างนี้บรนดาสมุทติบริษัทเป็นอารมณ์ของพระอรหันที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันนี้เป็นอารมณ์ประดาน แล้วท่านก็ไม่เข้าใจท่านก็นอนตะแคงขวาหันหน้าเข้าหาฝักขวาถ้ำเวลานั้นปรากฏมีแสงขงันคล้ายๆแสงฟ้าแลบและเสียงมันฟ้าผ่าแล้วก็มีเสียงกล้องว่าโกมารพัฒเธอเป็นสาวพระองค์สมเด็จพป็นสัมมารพระเจ้าใช่ไหมท่านตอบว่าช่เสียงนั้นก็หายไปท่านก็คิดตัดสินใจวนันนี้ว่าเราจะตายตรงนี้ เราไม่ต้องการร่างกายนี้ต่อไปอีกเราเป็นคนไม่มีบ้านเราเป็นคนไม่มีสมบัติไม่ต้องร่างกายเราก็เป็น้องการมาอีกพอคิดานนี้เสร็จก็มีเสียงมันฟ้าผ่ามีเสียงฟไฟแรกเป็นกันเสียงฝันขันตามแต่ว่าโกมารพัทจะเป็นสาวกของโสมทด็นพระสัมมาวิเจ้าชัยหมายเท่าต่อไปใช่เพียงแค่สามครั้งเพราครั้งที่สามท่านบอกท่านเลยหลับเลยคําว่าหลับก็หมายถึงว่าเป็นพระหลันไปนิพพาน ว่าบรรดาต่านพุทธบริษัททุกท่านที่ยังทําตนไม่ถึงพระโสดาบันก็ดีไม่ถึงพระอาหารหันตก็ดีในตอนตอน้นถ้ายังมีความประมาทอยู่บ้างเพาะว่าตอนไทยไม่ประมาทย่งท่านคกมรพัฒน์ใหมีความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ของเราก็ตายไปแล้วพระพุทธเจ้า,จาก,ก็ตายไปแล้วแต่เราจะมีปโยู่แค่ไหนชีวิตของเราต้องตายเช่นเดียวกัน ถ้าเรยังหลงร่างกายอย่อย่างนี้อีกก็ต้องเป็นไม่แต่เกิดนวัตาสงสารท่านที่ดีเราไม่ควรสนใจในร่างกายแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปในร้างกลุม,มารพัฒเป็นแต่เพียงคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีความเพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ครบถ้วนในการที่สองเราจะมีสิ่งครบถ้วนในการที่สามเราจะมีพระนิพพานในอารมณ์เราจะไม่ติดร่างกายภายในคือร่างกายของเรา ไม่ติดร่างกายภายนอกกร่างกายคนอื่นไม่ติดทุกอย่างในโลกแต่ทุกอย่างในโลกมันจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ว่าถ้าเราตายแสดงมันก็หมดไปทรัพย์สมบัติต่างๆไม่ใช่ของเราเราไม่สามารถจะครองสมบัติต่อไปได้เราต้องการจดเดียวคือนิพพานพระบมรรดาญาติโยมบริษัททุกท่านวันนี้ก็ทนเต็มทีที่ลายสามนาทีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานสีลสมาทานมาถถันกรรมฐาน